พี่น้องอสสอสมครับ พรุ่งนี้นะครับ15ธันวาคม65มีเงินเข้าบัญชีพี่น้อง1รายการ แต่เดี๋ยวก่อนครับ พี่น้องครับฌกสอสม มีรายการหักนะครับ หักประจำเดือน วันที่15ธันวาคม282บาท60สตางค์ครับในเดือนนี้นะครับ ยอดหักเงินสงเคราะห์เท่ากับ45สตางค์นะครับ และพี่น้องครับ ยังมีผู้ที่เรียกหักแล้วแต่ว่ายังหักเงินไม่ได้ อีก หลายร้อยรายนะครับ ดังนั้น จะมีการหักย้อนหลังอีก19รายการ นะครับหักย้อนหลัง19รายการ รายละเอียดการหักย้อนหลังนะครับก็อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ หลายรายการมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับดังนั้นอสมทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกัน ต้องพยายามนะครับ ไม่ให้มีการหักย้อนหลังโดยการ นะครับค้างเงินไว้ในบัญชีไม่ต่ำกว่าเดือนละ300บาทนะครับ ดังนั้นจึงแจ้งอสสอสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับ หักเป็นประจำเดือนนะครับเดือนนี้1รายการ282บาท60สตางค์ นะครับแล้วก็หักย้อนหลังสำหรับผู้ที่เรียกหักแล้วแต่ยังหักไม่ได้ อีก19รายการรวมแล้วเดือนนี้นะครับ15ธันวาคม65หัก ถึง20รายการนะครับแต่มันไม่ได้หมายความว่าหักทุกคนนะครับ หักเฉพาะบางท่านที่เรียกหักแล้วแต่ยังหักเงินไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ มีแค่1รายการ282บาท60สตางค์เท่านั้นที่หักจากสมาชิกทุกคนครับ จึงแจ้งทุกท่านเพื่อโปรดทราบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ให้ทางฌกสอสมหักเงินเรียบร้อยก่อน ท่านจึงจะเบิกถอนเงินได้นะครับพี่น้องครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่า ทุกเรื่องราวที่ดีๆเกี่ยวกับพี่น้องอสสอสม หมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ